ดุเกินอะ
ดูเดี๋ยวก็หักคอ หักคอไอ้ลูกช่างก็ ไปจิ้มพริกแดงอีก
ยีนัทเขาไม่เห็นเอาน้ำมัน จวงๆอะไรอย่างนี้
เขา ไม่ใช้น้ำมันหรอกพอเขาย้อมเสร็จแล้วเขาก็ใช้น้ำยาดัดมาเช็ดมันจะออก
อ๋อ
ที่ติดเนื้อน่ะ
โอ้โหแปรงไม่ปานีเลยนะพ่อนะ
ไม่มีไม่ไปดีว่าไม่รอไอ้ หวีหมานั่นมา นั่นเห็นไหม โอ้โหลายจริงเลย ที่เล็กจะเตือนด้วยแหละว่าระวังนะ
ระวังเลยโหยิ่งกว่าสรยุทธ์อีกอะแม่ เปิดไงแม่เปิดมือไงเปิด
มือกูหมดเลย
อืม อืม
นั่น เช็ดกางเกงพ่อ
เช็ดนะซักเองไม่มีใครซัก
แล้วมันออกไหมล่ะแม่มันก็ไม่ออกอะ
ออกไม่ออกช่างมัน
นั่งอะพ่อใส่ไม่เป็นไร
แป๊บล้างมือแป๊บไม่ยาก
ไม่ค่อยออกนะ
น่ะดำปืดแหมแม่บอกเป็นสีน้ำตาลที่ไหนแล้วหนูนั่งมองเนี่ยดำปืดปือ
เอาจากว่าแห้งแห้งนานๆก็เป็นไปเลยเป็นสีน้ำตาลไป อย่างนั้นก็หาขนคนนี่ก็เหมือนขนหมา
เฮ้ยข้างนู้นนะ เอาไป
นั่น
เออ
มีการให้พริกด้วยนะธรรมดาที่ไหนอะ
เออไอ้นี่
โอ้เลยเยอะแยะนะว่ะ
ก็เอามันให้หมดนี่เนี่ย
เอาให้หมดไปเลยจะได้เข้มๆพ่อ
แข็งตะแคง
อืม
เนี่ยพอลงใหม่ๆน้ำตาลแป๊ดขึ้นมาเลยไหม
เหรอ
อืม
แล้วเดี๋ยวก็ดำพ่อเนี่ยหนูนั่งดูอยู่ในดำปืด แล้วเดี๋ยวสักพักพอนานๆเข้าเริ่มแดงแล้ว เป็นอะไรก็ไม่รู้
เอ๊ะของแม่ทำไมไม่แดงวะ
น่าจะเป็นเพราะสีผมพ่อด้วยแหละหนูว่า
เนาะ
อืม
แม่ก็ย้อมยี่ห้อเดียวกันนะแต่มันก็ไม่แดงไง
หรืออาจจะเป็นเพราะพ่อผมงอกเยอะกว่าแม่หรือปะหนังศีรษะคนเราไม่เหมือนกันเนี่ย
น่าจะ อืม เยอะพ่องอกเยอะแม่ก็งอก โหบางทีงอกจนคันเกาจนเป็นแผลเวลาเขาไปย้อมทีเนี่ยโอ้โหมันเอ้ยแสบ
เต็มที่
ของไอ้นั่นน่ะดีไอ้ ลุงไพรอะ ยายนั่นต้องขยี้จุ่ม มือปาก